ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีปรีครอสนะครับของ NPE นะครับ สาม ดี นะครับ สภาพ เก้าสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สวยงามนะครับ ใช้งานน้อยนะครับแทบจะไม่ใช้งานเลยนะครับ น้องซื้อมาก็ทิ้งไว้เลยนะครับนะดูจากขั้วไมค์ก็ได้นะครับ ยังใสๆนะครับ ไม่คล้ำไม่หมองนะครับ ตัวนี้จะเป็น cross ในตัวนะครับ แยก sub bass ได้กลางแหลมได้ในตัวนะครับ เนาะดูหูนะฮะสวยๆนะครับ สวยๆนะครับ ซื้อมาไม่ได้ใช้นะครับ ผมก็ ขายไปนะครับ ไม่ hum นะครับ ตอนนี้เปิดเร่ง volume ไปแล้ว ไม่ hum นะครับ เร่ง volume ไปแล้วไม่ hum นะครับ บางคนก็ไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงนะ cross รุ่นนี้แล้วผมจะมาบอกวิธีการใช้นะครับ ก่อนอื่นบอกราคาก่อนเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ ปลายทางบวกเพิ่มอีกนะ ถ้าเป็นปลายทางนะครับ บวกเพิ่มอีก ถ้าแบบโอนเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งทั่วไทยนะครับ เสียงดีนะครับผมนะ เดี๋ยวค่อยมาดูด้านหน้ารายละเอียดด้านหน้ากันว่าใช้งานยังไง ไปดูด้านหลังครับผม ด้านหลังก็จะเป็น แจ็คดอกบัวนะฮะ แบบนี้นะครับเนาะนะครับ ก็ ตัวนี้ก็จะเป็น volume cross นะครับ เลือกความถี่นะ ผมก็จะไม่ได้สาธิตให้ดูเพราะว่าอ่า อ่าไม่ได้ต่อครบนะครับนะ ไม่ได้ต่อสายครบนะ ต่อแค่ให้ออกกลางแหลมนะครับ อย่างนี้นะครับ สัญญาณเข้านะมีสองช่องเข้าแล้วก็เข้าตัวนี้เข้าตัวนี้ก็ได้นะครับนะตัวนี้ก็จะปรับ cross นะครับ เสียงเบสแล้วก็เสียงกลางได้นะครับ ปรับได้นะครับ มีที่เสียบได้นะครับเนาะนะครับ ท่านก็หาเอาเองเนาะ ได้อยู่หาได้อยู่นะ ท่านไหนที่เล่นเครื่องเสียงอยู่ก็ง่ายนะครับ วิธีการใช้ด้านหน้านะครับ ก็จะมีสองไมค์นะครับ แล้วก็ อ่าสอง input นะครับ ก็จะเป็นอยากเอาตัวนี้ก็กดเข้าไปนะครับ เสียบตัวไหนก็ได้ข้างหลังนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมาดูรายละเอียดปรีครอสในบางคนก็ใช้ไม่เป็นเนาะนะครับ ก็มีไมค์หนึ่ง ไมค์สองนะครับ ไมค์หนึ่งไมค์สองก็คือ volume เร่งไมค์หนึ่งไมค์สองนะครับ อ่า volume ตัวนี้คือ master หรือเปล่าผมผมผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะนะครับ ก็เร่งไว้เลยนะครับ ตัวนี้อยากเร่งเท่าไหร่ก็เร่งไว้เลยนะครับ volume เสียงมันจะมีอยู่สองมันจะมีอยู่สามจุดนะครับหนึ่งก็คือ master ใหญ่ master ใหญ่ volume ใหญ่พูดง่ายๆนะครับ แล้วก็อ่า music หรือเปล่านี่นะครับ เป็น volume เล็กตัวที่สอง แล้วก็ตัวที่สามก็จะมีเป็นสองตัวก็คือไมค์หนึ่งไมค์สองเนี่ยคือตัวที่สามนะครับเนาะเวลาท่านใช้เนี่ยท่านต้องใช้ให้เป็นนะบางคนใช้ไม่เป็นก็บอกว่าอ้าวมันเป็นยังไงเนี่ย <laughs> นะครับก็ใช้ไม่เป็นนะครับ ตัวนี้เร่งไว้เลยนะฮะค่อยๆเร่งค่อยๆดันขึ้นก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว ปล่อยนะฮะ ปล่อยเสียงนะครับ เสียงที่มาจาก เอ็ม พี สาม มาจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนี่แหละครับ ก็คือปล่อยเสียงออกมานะครับ ปล่อยเสียงออกมา ถ้าลดเสียงจากโน้ตบุ๊กก็คือเอาลดลงนะครับ แต่ถ้าจะเพิ่มไมค์เพิ่มขึ้นล่ะ ก็ต้องดันตัวนี้ขึ้นด้วยนะครับ อยากเพิ่มเสียงทั้งสองอย่างขึ้นล่ะ ก็ต้องมาเพิ่มขึ้น main นะครับ แต่รายละเอียดของไมค์มาดูรายละเอียดของไมค์ก่อนนะครับ ไมค์ก็จะมี volume ไมค์หนึ่งไมค์สองมี Echo นะครับ มีตัวปรับ อ่า reverb echo อะไรต่างๆนะครับ ปรับเสียง echo นะครับ แล้วก็จะปรับ low ปรับ high ได้นะครับ ปรับ low ปรับ high ของไมค์ได้นะครับ ดีมากนะครับ ปรับ low ปรับ high ของไมค์ได้นะครับ แล้วฝั่งนี้ล่ะ อ่า ถ้ามาฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะแยกนะครับ เนี่ย เห็นไหมฝั่งไมค์ก็จะจาก volume ใหญ่ถอยเถิบขึ้นมานะคือสั่งฝั่งไมค์นะ อ่า ฝั่ง อ่า พวก เอ็ม พี สาม อะไรสัญญาณ Input เข้ามานะครับ ที่มันเป็น เอ็ม พี สาม สัญญาณ music นะครับ สัญญาณดนตรีก็มีฝั่งขวานะฮะ ฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาตัวนี้ก็มี volume นะ volume เพิ่มเสียงของ music ก็คือพวกดนตรีพวกอะไรที่เราเสียบเข้ามา เอ็ม พี สาม มือถืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะฮะ มันปรับอะไรเนาะตัวนี้นะ อันนี้ปรับ ปรับอะไรเนาะนี่ อ่า ตัวนี้ผมยังไม่ได้ลองนะครับ น่าจะเป็น sub bass อ่า นี่ sub bass หรือเปล่านี่นะนะ ตัวนี้นะ ผมไม่ได้ลองปรับดู เมื่อกี้ผมก็ test อยู่นะครับ ก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้งานนาน อันนี้ก็ซ้ายขวาเนี่ย ซ้ายขวาปรับ แอล อาร์ เนี่ย ซ้ายขวา มันเป็นสเตอร์เนาะ ซ้ายขวา แล้วเราจะเลือกเอาเอาไว้ตรงกลาง อันนี้ sub bass อันเออ อันนี้เบส อันนี้แหลม อันนี้น่าจะเป็น sub bass นะครับเนี่ย เป็น sub bass เวลาเราต่อ sub bass แต่ผมไม่ได้ต่อนะ ก็เลยไม่ได้เร่งครับ อันนี้ก็เป็นกลางแหลม อ่า เราก็เร่งเลยนะครับ นะแล้วผมจะปล่อยเพลงเข้ามานะ ผมจะ test ให้ชมเสียงกันนะ ไม่ฮัมนะ ไม่คำพันห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับ ถ้าปลายทางก็บอกเพิ่มนะครับ ปลายทางก็บอกเพิ่มอีก อ่าแปดสิบบาทนะครับ ปลายทางบวกเพิ่มอีกแปดสิบบาทนะครับ นะผมก็ต่อเข้าไปแล้วนี่นะครับ volume ตรงนี้เร่งไว้เลยนะ ไม่ต้องเร่งมากก็ได้ เดี๋ยวค่อยเถิบขึ้นก็ได้อ่าคือประดังมาเนี่ยท่านได้เปิดเพลงอยู่พี่น้องนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบสนะครับ เบสก็คือเบสของกลางแหลมนั่นเองนะครับ เป็นของโทนกลางแหลมนะครับ ตัว sub bass ตัวนี้เราก็สามารถกดได้นะฮะแต่เปิดได้แต่ผมไม่ได้ต่อนะ sub bass ไม่ได้ลองตู้ตู้เบสให้ฟังกันนะครับ ท่านก็คงใช้เป็นอยู่หรอกบอกเผื่อไว้บางคนก็ใช้ไม่เป็นเอาไปลองคาราโอเกะได้ครับ ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ ก็ท่านไหนที่อยากไม่อยากใช้นะครับเขาเรียกอะไรล่ะ ไม่อยากใช้มิกเซอร์ก็ใช้ pre ได้นะครับ pre cross นะครับ ก็แยก sub bass ได้ หรือท่านไหนที่อยากใช้แค่ mix ก็เอาไปนะครับ อันนี้อาจจะรวมๆหน่อยนะฮะเนี่ยนะครับรวมที่แจ็คผมนะนะครับเช็คเดี๋ยวผมจะลองเร่งขึ้นดูนะฮะเร่งไมค์ขึ้นดู ผมก็พูดหน้าตู้นี่แหละนะครับ เดี๋ยวผมหาจับโทรศัพท์ก่อนโอ้ยนะครับ หาเลขากับว่ามีครับผมนะไม่มีเลขาช่วยเลยนะครับ เช็คเช็คหนึ่งสองคือประดังละน่าจะเป็นที่แจ็คนะครับเดี๋ยว แจ็คผมมันมีปัญหานะครับนี่นะครับก็ใส่ Echo นะครับ Echo นะครับตัวนี้นะครับถ้าเราไม่เร่งมันก็ไม่ดังนะตัว main นะครับถ้าเราลดลงมันก็ไม่ดังนะครับเราก็ต้องเร่งขึ้นนะครับนะเดี๋ยวผมจะลองเปิด music แล้วก็ ลดตัวใหญ่ลงก็ไม่ดังนะเห็นไหมแล้วเราเปิด music ลงก็คือ เปิด music ขึ้น เร่งตัวนี้ลงนะเอาปรับตัวนี้ลง main ใหญ่มันนั่นแหละก็ลงเหมือน mix นั่นแหละครับเหมือน mix มันก็ไม่ดังนะนี่คือปกติถ้าเราขึ้นนะครับมันก็จะดังทั้งสอง นะครับ สมมุตินะครับอยากร้องคาราโอเกะนะครับก็ เสียงดนตรีมันแรงนะครับก่อนเสียงไมค์เราก็สามารถ ลดเสียงดนตรีตรงนี้ลงได้นะครับหรือว่าเสียงไมค์เบาเราก็สามารถเร่งไมค์ตัวนี้ขึ้นได้หรือว่าลดลงได้นะครับแต่ main ใหญ่เนี่ยนะครับ master เนี่ยมันจะคุมทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งไมค์แล้วก็ ตัว music ที่เข้ามานะครับถือสัญญาณดนตรีที่เข้ามานะครับก็สามารถคุยได้นะครับสามารถปรับได้นะครับ ก็ ตัว Echo นะครับก็สามารถเลือกได้อยากได้ประมาณไหนนะส่วนผมชอบประมาณนี้นะครับว่าเสียงดี นะครับตัวแหลมนะครับก็ปรับได้ตัว แหลมไมค์ก็ปรับได้ตัว เบสหรือว่า low ไมค์ก็สามารถเร่งขึ้นได้นะครับใครชอบเสียงใหญ่ๆก็ สามารถปรับได้เหมือนกันนะครับนะทดสอบนะครับทดสอบเช็คนะเช็คนะครับเช็คหนึ่งสอง นะครับก็ ประมาณนี้นะครับก็ทดสอบเสียงนะครับก็ ใช้ไมค์นะครับหนึ่งตัวนะครับนะอยากร้องเพลงไปด้วยแล้วก็เพิ่ม music เข้าไปนะก็เอาเสียงดนตรีขึ้น เร่งเสียงกลางขึ้นแล้วนะฮะอยากได้เบสก็ปรับเบสขึ้นตัวนี้นะฮะแต่ว่าเบสผมไม่ได้ต่อนะครับตัว sub bass นะครับที่มันจะผ่าน cross นะ volume ตัวนี้นะครับ ก็ความถี่ก็ไปปรับด้านหลังได้อีกทีหนึ่งนะครับของ cross นะครับก็เดี๋ยวเสียงใหม่ลงก่อนนะเสียงรู้สึกว่าจะแหบๆนะครับช่วงนี้นะครับเสียงอากาศหนาวนะครับ ก็เสียงดีนะฮะตอนนี้ก็กล้องจะสั่นๆหน่อยเพราะว่าไม่มีผู้ช่วยนะ โทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า นะครับ add ไลน์มาได้นะครับที่ ตัว ที่ทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ไอ ดี add ไอ ดี มานะไลน์ผมมีสองไลน์ไม่รู้จะตอบไลน์ไหนและบางทีมันก็ไม่เด้งนะครับ พันห้ารวมส่งแบบโอนเงินนะครับ ถ้าปลายทางบวกเพิ่มอีก แปดสิบ บาทนะครับ สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเช็คมาอย่างดีไม่มี hum นะครับ ไม่มี volume ไม่เคยเปลี่ยน volume มาเดิมๆ ไม่มีคอกแคกนะครับ เนี่ยเอาไปร้องคาราโอเกะได้นะครับ นี่ผมก็มาสอนวิธีการใช้ด้วยในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าบางคนใช้ไม่เป็นนะครับ ผมเคยเอาไว้ให้เพื่อนใช้แล้วก็เขาบอกว่าใช้ไม่เป็นว่างั้นนะนะครับ เราก็ต้องมาหัดนะครับ ปรับดูนะครับ เนี่ยแหละนะครับ มันก็ใช้ง่าย เถิบจาก volume ใหญ่มาก็เป็นไมค์ทั้งหมด เถิบจากตัวนี้มาก็จะเป็นระบบเสียงนะครับ ดนตรีเสียง sound อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ง่ายๆครับ ใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานง่าย เสียงดีนะครับ ไม่ hum เนี่ย อยู่หน้าตู้ลำโพงเนี่ยเห็นไหมนะครับ ผมก็ test ผ่านตัวนี้แหละนะครับ ทำให้มันเสียงมันดีนะฮะ เสียงมันดีมากนะ ใช้ตัวเดียวจบนะครับ สำหรับท่านไหนที่อยากฉลองนะครับ ปีใหม่เนาะ ปีใหม่ก็โควิดก็ ฉลองกันที่บ้านนะ ร้องคาราโอเกะครอบครัวเบาๆนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ส่งให้ฟรีนะครับ ได้รับของแน่นอนเนาะนะครับ โอนเงินแล้วได้รับของแน่นอนนะครับ ส่วนท่านไหนที่ นะครับ ก็ โทรมาไม่ได้รับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ บางทีติดหน้างานอยู่นะครับ แล้วก็บางทีก็ add ไลน์มาไม่ได้ตอบ แต่ก็จะตอบให้นะครับ เพราะว่าบางทีเพื่อนสมาชิกก็ พี่ๆนะครับ เพื่อนๆน้องๆก็ทักมาทักมา แล้วก็ทีนี้ข้อความก็เถิบๆลงล่าง ผมก็ไม่ได้ไล่ดูเท่าไหร่นะครับ บางทีก็ไม่ค่อยมีเวลา นะครับ บางทีไม่มีเวลา บางทีขับรถนะครับ ต้องขออภัยด้วย มาฝากข้อความไว้ในไลน์หรือโทรมาบ่อยๆ หลายช่วงเวลาจะดีที่สุดนะครับ จะดีที่สุดหลายช่วงเวลาหลายวัน <laughs> อย่างเงี้ยนะครับ อ่า นะครับ ตอนนี้พันห้าเนาะ พันห้า พันห้า เอาไม่ใช่พัน เออ พันห้าถูกต้องไหม เออ ถูกต้องแล้ว พันห้า นะครับ ตัวนี้สติกเกอร์ใหม่ๆนะครับ Make in Thailand นะครับ นะครับ Thailand นะครับ ผลิตที่ประเทศไทยนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียงดีนะ ไม่มีจีไม่มีฮัม นะครับ ก็ สามารถโทรมาสอบถามกันได้